น้องใกล้ๆก่อนโนม มันมันมันว่ายน้ำมาแล้วเนี่ย โยนโยนเลยโยนเลย หนุ่มโยนเร็วๆ เฮ้ยตัวนี้มันมาแล้ว เอากลัวมันขึ้นเรือ นี่ตัวโยนให้ตัวนี้ดิ
อ๋อถ้าถ้าโยนให้มันไวมันจะไม่ว่ายเข้ามา เออ
หมดแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังเดินทาง ไปเพชรบุรีครับ ไป
เพชรบุรี
เพชรบุรี
อ่ะเหรอ
เขาก็เรียกเพชรบุรีเนี่ยเหรอ
ไม่รู้
อ่าวันนี้ ไปนอนไหนอะ แก่ง อะไรวะแก่ง
แก่งกระจาน
เออ แก่งกระจาน ไอ้เหี้ยมันอยู่ในหัวคือแก่งส้มแมว แก่งนู่นแก่งนี่ อยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย
อืม ถึงแล้ว เฟิร์ส เขาจำเราได้ หรือเปล่า
จำรถเราได้
สวยเลยว่ะ
โรงงานมีเต็นท์หนึ่ง
จริงว่ะ
จอดอยู่นั้น
บ้านพัก เฮ้ย มีเพื่อนว่ะ ดีหน่อย อันนั้นเขากางไว้นั่งเล่นเปล่า เขามานอนนี้เปล่า
มีฝน
อ๋อ นี่เขาบอกไงกลางลานบี นอนแถวนี้ไหมล่ะ ตรงนั้นไปไม่ได้แล้ว จอดตรงนี้ โอ้มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะ โอ้ตรงนี้วิวแม่งโคตรสวยอ่ะ
นี่มันจะเป็นจุดกางเต็นท์แก่งกระจานนะครับ ก็คือ ให้ให้ให้พิมพ์ให้ให้ search อ่า map ว่าจุดกางเต็นท์ด้วยใช่ปะ
ลานกลางเต็นท์แก่งกระจาน
ลานกลาง อ่า เพราะว่าถ้า search ว่าแก่งกระจานอย่างเดียว มันจะพาไป ที่อื่นนะครับ หลงแน่นอน
หมีขาว
เพราะว่าเราหลงมาแล้ว <laughs> ครับ บรรยากาศ โคตรดี
สวยเลยเนาะ
อืม
ดูดิ มันเป็นหมอกหรือเป็นอะไรวะ
เป็นไอไอหมอกอะมั้ง น่ะตรงนู้นน่ะ
อือฮะ
ถ้ามองไปถ้าในกล้องอาจจะแบบเป็นเหมือนก้อนเมฆเฉยๆอะ
อืม
แต่นี่มันเห็นเป็นแบบ หมอกบังเขาอะ หรือทางนู้นมันเป็นพะเนินทุ่งวะ
ไม่รู้อะ
ตอนนี้พะเนินทุ่งไม่ขึ้นนะครับ ก็คือเปิดขึ้นอีกทีเดือนพฤศจิกาครับผม วันนี้เรามาวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ห้าปะ
วันที่หก
อ่า วันที่หก
หกกันยา
หกกันยานะครับ
หกห้า
ปีหกห้าครับผม เอาหน้าออกไปทางนู้นไหม หรือยังไง
เนี่ยเหรอ เออ ก็ได้อยู่
ได้ไหม ตื่นเช้ามาแล้วแบบว่า อย่างนี้เลย พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
นี่ยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยเนี่ย พระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นเปล่า
วันนี้มืดมากครับ ถ้าตกฝั่งนู้นน่าจะออกก็ต้องออกฝั่งนี้
นั่นน่ะที่มัน
หันหน้าไปทางนู้นเนี่ยนะ
ก็ทางถนนเนี่ย
เออ เฟี้ยวดิ ที่นี่มันจะมีเกาะลิงด้วย แต่ต้องนั่งเรือไปครับ แล้วก็ จะมีขนมซื้อขนมไปให้มัน ลิงจะโดดน้ำว่ายน้ำมาหาเราที่เรือเลย เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมกาง กราวชีตก่อนนะครับ จะได้เอาของเรามาวางไว้
ทำได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ทำคนเดียวได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ อันนี้มันออกสีเบจอะ มันไม่ใช่ครีมอะ ใช่ไหม
สีเบจไง
ตัวนี้มันจะแยกเป็นผ้าคลุมแล้วก็เป็นตัวมุ้งนะครับ เต็นท์กระโจมเราจะเป็น ทรงสี่เหลี่ยมนะ อ่า อันนี้จะเป็นสมอที่เขาแถมมาให้ครับ น่าจะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนได้ครับ ก็ใหญ่อยู่ครับ ประมาณ ห้าหก มิลได้ครับ ความหนา แล้วก็หัวเป็นหัว หัวเรืองแสงนะครับ ตัวเนี้ย หัวสะท้อนแสงเรืองแสงนะ ตัวเนี้ย แล้วก็ สีเบจเขาจะให้เชือกเรามาเป็นสีนี้ เป็นโทนเทานะครับ ก็คือ เชือกจะเข้า จะเป็นทีมเดียวกับเต็นท์เลย ได้สมอทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยสอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบห้าตัว เดี๋ยวผมกาง ขั้นแรกนะครับ กางเต็นท์รุ่นนี้ ลงสมอก่อนเลยครับ ลงสมอดึง ดึงให้ตึงครับ ที่นี่ดินไม่แข็งมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วย
นี่เต็มเลยว่ะ
เวลาลงสมอลงเฉียงนะครับ อย่าลงตรงๆ เสา A ของเราก็คือเสาทาร์ปนี่แหละครับ แต่มาใส่เป็นหัวแปลง หัวแปลงให้มันเป็นเสา A ทรง A ครับ เพื่อที่จะไม่ใช่ทรง A อย่างนั้นนะ
ไอ้นี่หัวแปลง
ดูเขาพายเรือโคตรชิลเลยอะ เฟี้ยวเลยอะ
โหน้ำแข็งละลายหมดเลยว่ะ
ครับผม
เราขนาดนี้เลยเหรอ
เปิดมุ้ง เดี๋ยว กางเสา A ก่อน โอเค นะครับ กางง่ายมาก เราจะไม่ใส่เสากลางนะครับ เพราะว่า เสากลางมันจะตั้งอย่างนี้ เวลานอนสองคนสามคนเนี้ย มันจะนอนไม่ได้ เดี๋ยวพาวนดูรอบเต็นท์สักหนึ่งรอบนะครับ กางเสร็จแล้วเป็นไง ครับผมพอได้ไหม กับวิวประมาณนี้ เธอจะแขวนตะเกียงเหรอ
อืม
คืนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ใช้เป็นตะเกียง แอล อี ดี ใช้กี่ตัว สองตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวก่อนใช่ไหม ถ้าตัวเดียวไม่พอค่อยใช้สองแล้วกันนะ
ก็ใช้อันนี้
ก็ไฟ warm ใหญ่ครับ ไฟ warm นะครับ ถ้าเป็น
ค่อยได้ไหม
ถ้า warm light นี่ก็คือสีส้ม ห้อยได้ ห้อยได้ ห้อยไป
เดี๋ยวค่อยๆก็ได้
มีเจ้าถิ่นมารอของกิน
โหเป็นฝูงอ่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จะมาไล่เรื่อยๆครับ
เนาะ
สวยทุกมุม
อืม คือจำภาพตอนที่มาครั้งแรกไม่ได้แล้วอะเพราะว่าครั้งนั้นที่มา คือสภาพเต็นท์แบบคือไม่
สี่ห้าปีที่แล้วมั้งหรือหก
คือไม่มีอะไร ground sheet ยังไม่มีเลยเนาะคือไม่รู้ว่าต้องใช้
ใช่
ground sheet หรืออะไร
ตอนนั้นเป็นเป็นเต็นท์เต็นท์สปริงลายทหารเนาะ
ใช่ใช่เต็นท์สปริงที่มันเป็นเอ๊ะเต็นท์ยังไงวะเต็นท์โยนเหรอเต็นท์กลมเหรอ
ไอ้ละสามร้อยอ่ะ เออเต็นท์สปริงอ่ะเออ
แล้วพอโยนไปแล้วก็คือที่นี่น้ำค้างมันเยอะเนอะพอนอนปุ๊บตื่นเช้ามาที่พอแตะเต็นท์ปุ๊บอะน้ำน้ำหยดลงมาเลยอะนอนไม่ได้ยังไงวะยังไม่รู้เลยเนี่ย
ใช่ ต้องใช้สองชั้นแบบ
ครั้งแรกอะเนอะไม่เคย
เป็นมุ้งเป็นมุ้งกับผ้าคลุมแยก
ไม่รู้ไง
กับผ้าเต็นท์แยก
เออ แล้วเข้าที่น้ำ
อันนี้ของผู้หญิงเหรอ
ที่ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ย
เหรอ
นั่นห้องน้ำผู้ชาย แต่ต้องเปลี่ยนรองเท้าเข้าด้วยนะ
ครับห้องน้ำผู้ชาย ต้องเปลี่ยนรองเท้าเข้าด้วยฮะ โอ้มันเตยเลย เปิดไฟได้ครับ จริงเริ่มมืดแล้วครับ เดี๋ยวกินข้าวกันหน่อยนะ
อืม
ไม่อิ่มก็เดี๋ยวมาม่าต่อ อืม ช้อนก็เป็นช้อนที่บ้านครับไม่ได้เป็นใช้เป็นช้อนพับเนาะ พอไหม
เขาไม่เยอะเขานิดเดียวพอ ตัวก็พอไปเดี๋ยวที่เหลือ
ผมเดี๋ยวทานข้าวกันก่อนครับ ที่นี่เหมือนเคยเจอนกเงือกรอบหนึ่ง
พะเนินทุ่งหรือเปล่า โหหนาวเหมือนกัน
พะพะเนินทุ่งอ่ะเจออยู่แล้ว เขาใหญ่ก็เจอแล้วที่นี่ก็เคยเจอ ก็เขากระโจมก็เจอแล้ว
เขาไม่เคยเจอเลยนะ
คือเฟี้ยงอะไรไปแม่งไม่กลัว แม่งนึกว่าโยนอาหารให้อย่างเดียว
อืม มันนั่งเหมือนกันเลย ดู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 พอแค่ทำมือแค่นี้มัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ มืดแล้ว วันนี้มองไม่เห็นดาวครับผม เพราะว่าฟ้ามันจะมีฝนลงนะครับวันนี้ มันจะอากาศจะครึ้มๆนิดนึง ก็เลยฟ้าไม่เปิดครับวันนี้ ขนาดพระจันทร์ยังแบบว่าสลัวสลัวเลยครับ
อื้อหือ
ครับ
ไล่มันไปมันมานอนตรงนี้อีก
เต็นท์เรานะครับ แล้วก็มีหมานอนเฝ้าหมาเหม็นฮะ คืนนี้เจอหมาเหม็น อากาศชื้นๆแล้วหมาเหม็นนี่สุดยอดเลย
แล้วแบบแล้วไล่มันมานอนข้าง
<laughs> เออ
ข้างเขาด้วยนะ โอ้ย
ครับผม
เปลืองไฟแล้วออกไป
เป็นไง ตอนนี้อากาศเย็น อากาศเย็นนะครับ ตอนกลางคืนค่อนข้างเย็นเลย
มีมันมีน้ำค้างไงแบบ
ใช่ ที่นี่จะออกชื้นๆนิดนึง
น้ำค้างเยอะ
จะออกชื้นอ่ะ ครับ แล้วก็
อื้อหือ
ครับบรรยากาศก็จะมี
จะเอา
จะมีไฟตามจุดนะครับ ก็คือก็พอสว่างอยู่ ครับ
ไปแกล้งมัน
เหม็น
อ่ะอ่ะอ่ะหนักกว่าเดิมอีก โอ้โห หนุ่มแล้วให้มันไปสะบัด
นี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าครับผม ก็คือเจอฝนน่าจะตั้งแต่ตีห้าครับเมื่อคืน ได้บรรยากาศอยู่ครับ เดี๋ยวเช้าๆจิบชากาแฟร้อนๆครับผม ครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้มีโอกาสนั่งเรือ พาชมเกาะตรงนู้นหรือเปล่านะครับ นี่เป็นวิวข้างหน้าเราเลย โอ้โห โคตรสวยอ่ะ
ตอนหกโมง หมาเต็มห้องน้ำเลย แล้วพอเขาจะเข้าเหมือนมันตกใจอ่ะเหมือนเราจะไปแย่งที่มันอ่ะแล้วมันก็ขู่เขาว่าเขาทำไงวะจะเดินกลับมาเรียกก็ ไม่ไหวแล้วปวดท้องเข้าห้องน้ำผู้ชายเลยจบ
อืม คนดม
ไม่แล้วพอพอเข้าห้องน้ำผู้ชายเสร็จเดินออกมาเป็นไงรู้ปะ มันออกมาอยู่หน้าห้องน้ำผู้ชายแล้วมันก็ขู่แล้วครูก็ไม่รู้ทำไมก็เลยนั่งเฉยๆเลย แล้วไอ้ตัวขาวอะไอ้หมีขาวที่นอนอยู่ตรงเนี้ยมันก็วิ่งมาหาเว้ยมันก็ติ๊ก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 อยู่เงี้ยเออ
เอ้ยมดไต่ขา
เฮ้ย
แล้วมันก็ต่อยมึงหรอกมดตะหน่อย
มดตะนอยต่อยหนัก
กัดชิวๆมันก็จะเงียบๆสงบนะที่นี่แต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ทุกวันเนาะ เขาจะผลัดเปลี่ยนเวรกัน
เดี๋ยวต้องรอดูหน้าหนาวไงพะเนินทุ่งเปิดหรืออะไรเปิดเงี้ยน่าจะคึกคืนอยู่นะ
ประจำจุด อืม จะเป็นตรง หน้าทางเข้าอะครับ
จะไปไหน
ไปลงเลย โอ้มันต้องใส่เสื้อชูชีพอีกนี่หว่า หนาวก็หนาว
พาไปลงเรือครับ
กลัวก็กลัวไอ้ห่า
ระวังลื่นนะ
อืม
นี่เป็นทางลงครับ ต้องถอดรองเท้าไว้นี่ป่ะพี่
ไม่ต้องไหมพี่ใส่ได้เลยครับ
อ๋อครับ
ผมขี้เกียจนั่น
เดินเร็วจังวะ
ไปนะ
ต้องนั่งตรงไหนอ่ะ
นั่งนี้ก็ได้
นั่นแหละครับด้านหน้าเลยครับ
กลัวว่ะ
เหยียบขึ้นมาได้เลยครับเหยียบขึ้นมาได้เลยครับ
เหยียบตรงหัวอะ
เหยียบหัวเรือได้เลยครับ
ตรงไหนวะ
อ่า
เนี่ยเหรอ
เออ นั่นแหละ
ไอ้นี่นะ
<laughs>
กลัวก็กลัวนะเนี่ย
สนุกแน่
ต้องใส่เสื้อชูชีพปะ
อาจจะใส่ก็ใส่เลย
ดูมันมีลูกมันแล้วลูกว่ายน้ำมาด้วยเว้ย จับน้ำได้ทุกตัวเลย
เอ้ยมันว่ายตามอ่ะ หมดแล้ว เอ้ยแล้ววัวมันมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
นะครับเมื่อก่อนจะเป็นเป็นภูเขาลูกใหญ่มากเลยจะเป็นทุ่งหญ้าใหญ่เลยทีเนี้ย
ตรงเนี้ยเหรอพี่
แล้ววัวมันก็จะหากินอยู่แถวนี้แหละ
เนี่ยเหรอ
เวลาน้ำมันมาแล้วน้ำมาขึ้นเต็มพวกก็เลยว่ายหนีเข้ามาอยู่ในนะครับ
อ๋อ
อ๋อว่ายน้ำได้ด้วย
ว่ายน้ำว่ายน้ำครับเวลาใช่
ว่ายน้ำได้ด้วย
มันว่ายได้
และตรงที่เราเลี้ยงลิงก็มีนะมันว่ายจากนี้ไปนะ
อ๋อ
อ๋อ
ตรงที่เราเลี้ยงลิงที่ตรงนี้ลูกมันว่ายจากนี้ไปแล้วปิดกันนะครับ
อ๋อ
มันเหลือสองตัวตรงนู้นเหลือสามตัว
อ๋อมีสองตัวสามตัวโอ้ดูดูน้องอะไร เอ้ยมันว่ายน้ำด้วยอ่ะ
มันลอยคอได้นะเว้ย
นะครับที่ก่อนในหลวงนะครับก่อนที่ในหลวงเราเคยเสด็จมามาประทับ
อ๋อ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก อ่ะพระองค์ชอบมาเล่นเรือใบมาซ้อมเรือใบที่นี่แหละ และเป็นและแกก็เป็นคนออกแบบเขื่อนนะเขื่อนดินแห่งแรกของประเทศเป็นโครงการของพระองค์ท่านนะ
อ๋อก่อนในหลวง
ครับ
เขื่อนนะครับ นะครับ
โอ้เต็ม
เรื่องเรื่อง
เลย
อ่า
มึงไม่ช่วยกูเลยนะ
ไม่จะถ่ายไง แต่ตังค์ไม่เยอะด้วยนะ
โหเดินไกลมากเลยนะ <laughs> ก็จะถึงสะพาน <laughs> ตอนนั้นที่เรามาเรากลางตรงนี้เนาะ อันนี้เข้าไปได้ไหมคะ อ๋อ นี่ไงเรือ นี่ไงเขามา
อันนี้ก็พานักท่องเที่ยวข้างนอกมา
อ๋อ แสดงว่าเขาติดต่อแล้วให้มาขึ้นเรือตรงนี้แน่เลย
ไม่ไม่ตรงนี้เขาจะจอดให้เราขึ้นขึ้นสะพาน
เนาะ
ใช่
ไม่เอาลูก ไม่เอา ไปเลย
อ๋อ พูดพูดมาก
ดิตกใจ <laughs> ไม่ใช่ ตกใจหมานะเว้ย
วิ่งตามมันพวง
อะไรกันก็ไม่รู้ ไปเลย
เดินเที่ยวได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากจะนั่งเรือมีเรือนำเที่ยวครับ
ครับผม
ค่ะ นั่ง นั่งไปแล้วค่ะเมื่อเช้า
เนี่ยกูกลับคนเดียวมันมึงโดนแน่
ฮะ นี่ไงเขามารอ นั่งแล้วค่ะ
ครับ ทางลงเรือ
ทางลงเรืออีกทางหนึ่ง
แต่ตอนนั้นที่เรามาเราก็ลงทางนี้นะ
ใช่ใช่
แต่ตรงนู้นมันจะมีบันไดอะไรอยู่ แล้วบืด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  วันนี้ก็ เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ เก็บเต็นท์เก็บอะไรหมดแล้วนะ
ใช่
เออก็เดี๋ยวต้องขับรถเดินทางกลับบ้านแล้ว ก็จะไม่มี จุดแวะแล้วนะ
ไม่แวะแล้วกลับแล้ว
เพราะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยแวะก็คือ มาที่ไหนก็มาที่เดียวเลย จะไม่ค่อยได้แวะเพราะไม่มีเวลาเที่ยว
ใช่
แต่ก็กระเสือกกระสนจะมา
ก็เดี๋ยวดูคลิปหน้าเนอะว่าจะไปไหน
อ่า ก็ดูคลิปหน้าครับว่า จะมีเพื่อนมาด้วยหรือจะมากันสองคน ถ้ามาหลายคนก็เฮฮากันหน่อย ถ้ามาสองคนก็ประมาณนี้ครับ อ่า ดื่มกับบรรยากาศมากกว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน